ครับผมอะไรที่ว่าเป็นปัญหาติดขัดแหลกปีก่อนก็เคลียร์กันหมดนะ
อืม มาแก้ไข
จะต้องปรับขบวนอย่างไงให้แบบไปกันต่อเนื่องแล้วก็ที่สำคัญคือส่งผลกระทบกับคนใช้รถใช้ถนน
อืม ใช่ค่ะ
ให้น้อยที่สุดนะครับผม
ค่ะยังอยู่กันต่อในเรื่องประเพณีชักพระค่ะเราไปเลยกันเตรียมความพร้อมของชาวบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันมั่งค่ะไปเลยที่ตำบลบางชนะเขาเกิดแรงศรัทธาตั้งลงขั้นสร้างเรือพนมพระเพื่อสืบสานประเพณีงานชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวปี
อืม ครับผม
2567 หลังจากที่บอกว่าห่างหายจากการส่งเข้าประกวดมานานถึง 3-4 ปีเลยนะคะ
อืมครับ
โดยพระอธิการภูวนาจารุธรรมโมค่ะเจ้าอาวาสวัดบางขยารามตำบลบางชนะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยทางวัดบางขยารามก็ได้สร้างเรือพนมพระทางบล็อกและก็ทางน้ำในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าทุกปีแต่ด้วยเหตุวิสัยต่างๆนะคะทางวัดขยารามก็ได้หยุดส่งข้าวรวมประกวดมา 3-4 ปีแล้วเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุเรือพนมพระเนี่ยไปชนท้ายทำให้เกิดการเสียหายนอกจากนั้นค่ะทางวัดก็ยังคาดความพร้อมเรื่องของปัจจัยอีกทางยังมีช่วงที่เกิดโควิด -19 กันนะคะก็ทำให้เรือพระไม่ได้ทำเรือพระไม่ก็ในปีนี้ค่ะเกิดแรงศรัทธาไม่ค่ะชาวบ้านก็ว่าต้องวัดต้องมีเรือพนมพระนะคะก็ได้มีการปรึกษากับหลายฝ่ายทางในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียงค่ะแล้วก็มีบริษัทเนี่ยค่ะเข้ามาให้การช่วยเหลือเรื่องต้นทุนด้วยอีกทางยังให้โลกโซเชียลนะคะในการใช้โซเชียลในการรับบริจาคออนไลน์เข้ามาก็ทำให้เรือพนมพระเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับอย่างที่เราเห็นนะครับก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ลักษณะของเรือพนมพระของวัดบางขยารามเนี่ยก็ทำเป็นพญานาคและเนื่องจากว่าวัดนิโยติดแม่น้ำแล้วก็เป็นวัดที่โยโคกันมานานเกือบ 100 ปีแล้วนะครับแล้วก็แต่จริงแล้วพญานาคนี่ก็จะมีทั้งแบบ5เซียน7เซียนแล้วก็9เซียนแต่ว่าข้องเทวัดนี่ทำเป็น5เซียนเนื่องจากว่า5เซียนนี่ก็เป็นลักษณ์ของขั้น5ด้วยนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเรือทุกลำต้องมีบันไดสวรรค์ตอนเทพระพุทธเจ้าเสด็จลงมายัง
อืม ค่ะ
โลกมนุษย์จากดาวดึงส์นะในวันแรม1ค่ำนะครับก็เป็นบันไดพญานาคก็เลยต้องใช้พญานาคเรือพนมพระนี้
อืม
เป็นองค์ประกอบหลักแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าบุษบกด้วยนะครับสำหรับเรือพนมพระของทางวัดนะครับการจะส่งเรือพนมพระเข้าประกวดในประเพณีเรือขนาดใหญ่ด้วยในวันที่ 18 ตุลาคมนี้
ค่ะ
ซึ่งตรงกับวันออกพรรษานะครับแล้วก็ในปีนี้นี่ก็จะมีเรือจากอำเภอต่างๆส่งเข้าประกวดกะลุยเม็ดนะครับจำนวน
อืม
109 ลำด้วยกันนะครับให้ส้มกับเวลาไปเที่ยวงานนี้ส้มกับสโลแกนนี้เลยนะครับว่า
ค่ะ
ไหว้พระรอยวัดรับน้ำมนต์รอยขั้นมหัศจรรย์วันเดียวก็จะจัดขึ้นในช่วงของวันที่14ถึง22 ตุลาคมนี้นะครับผม
ก็ไปเที่ยวกันได้นะงานใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานั่นเองค่ะ